ถ้าพูดถึงการเรียนระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยนะครับ การทำวิจัยหรือว่าวิทยานิพนธ์เนี่ยโอ้โห น่าจะเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ แต่วันนี้ครับเราจะมาดูเครื่องมือชิ้นหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากๆ ที่อาจจะเปลี่ยนเรื่องยากๆ แบบนี้ให้มันง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เคยเป็นไหมครับ ความรู้สึกแบบนั่งจ้องหน้ากระดาษเปล่าๆ แล้วก็คิดไม่ออกว่าจะเริ่มเขียนบทแรกยังไงดี หรือแบบ โห งานมันเยอะมากจนไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนดี ความรู้สึกแบบนี้เนี่ย ผมว่าหลายคนต้องเคยเจอแน่ ๆ เลย แต่ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าเราไม่ต้องเริ่มทุกอย่างจากศูนย์ มันจะดีแค่ไหน เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันตามนี้เลยนะครับ เริ่มจากผู้ช่วยวิจัยคนใหม่คืออะไร ไปทำความรู้จักกับเจ้า Prompt Blueprint แล้วก็มาดูวิธีใช้แบบ ห้า ขั้นตอนง่ายๆ พร้อมกับเคล็ดลับเด็ดๆ แล้วสุดท้ายจะบอกด้วยครับ ว่าจะไปหามาใช้กันได้อย่างไร โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย ผู้ช่วยวิจัยคนใหม่ ที่จะมาก้าวข้ามหน้ากระดาษที่ว่างเปล่าไปพร้อมกับเรา คือต้องบอกว่าเทคโนโลยีสมัยนี้เนี่ย มันเปลี่ยนวิธีที่เราทำงานเขียนวิชาการที่เคยดูน่ากลัวไปหมดเลยนะครับ มันมีวิธีใหม่ๆ ที่ทำให้เราไม่ต้องนั่งเคว้งอยู่คนเดียวอีกต่อไป ใช่แล้วครับ เราไม่จำเป็นต้องเริ่มจากศูนย์อีกต่อไป ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือถ้าเรามีเครื่องมือที่ใช่เนี่ยนะ นักวิจัยก็จะมีโครงสร้างตั้งต้นที่แข็งแรงได้เลยทันที ไม่ต้องมานั่งคลำทางสร้างทุกอย่างขึ้นมาเองทีละนิด โอ้โห มันช่วยประหยัดเวลาแล้วก็ลดความกังวลในช่วงแรก ๆ ไปได้แบบเยอะมากๆเลยครับ และนี่แหละครับ เรากำลังจะมาแนะนำให้รู้จักกับ Prompt Blueprint คู่มือวิจัย เอ ไอ ส่วนตัวของเรา ซึ่งเครื่องมือที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็คือ Prompt Book Blueprint by GradPassion นั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยเขาออกมาเพื่อแก้ปัญหาการเริ่มต้นงานเขียนวิจัยโดยเฉพาะเลย แล้วเจ้า Prompt Book Blueprints เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะ ลองนึกภาพตาม มันคือผู้ช่วย เอ ไอ ครับ ที่จะสร้าง Prompt Book หรือชุดคำสั่งภาษาไทยอังกฤษแบบครบชุดมาให้เราเลยสำหรับงานวิจัยระดับบัณฑิตศึกษานะครับ ที่สำคัญคือมันครอบคลุมทั้ง ห้า บทเลยนะ ตั้งแต่บทนำยันบทอภิปรายผล โทเอกใช้ได้หมดครับ ทีนี้มาดูจุดเด่นของมันกันบ้างดีกว่า บอกเลยว่าน่าสนใจมาก ข้อแรกเลยคือมันสร้าง prompt ภาษาไทยที่พร้อมเอาไปใช้ได้ทันที แล้วก็ครอบคลุมกระบวนการวิจัยทั้งหมดเลยนะ แต่จุดที่ผมว่าสำคัญที่สุดคือเรื่องจริยธรรมครับ ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาฉลาดมาก คือมันจะไม่สร้างข้อมูลมั่วๆ หรืออ้างอิงปลอมๆขึ้นมา แต่มันจะใส่แท็กว่า citation needed เอาไว้แทน เป็นเหมือนสัญญาณเตือนให้เราว่า เฮ้ ตรงนี้ต้องไปหาแหล่งอ้างอิงจริงมาใส่นะ อันนี้ดีมากครับ ทำให้มันปลอดภัยแล้วก็ยืดหยุ่นมากๆ เพราะจะเอาไปใช้กับสาขาไหนหรือ เอ ไอ ตัวไหนก็ได้ ทั้ง ChatGPT Claude ได้หมดเลย แล้ววิธีใช้ล่ะ ยากหรือเปล่า มาดูกันครับกับคู่มือการใช้งาน ห้า ขั้นตอน บอกเลยว่าง่ายอย่างไม่น่าเชื่อครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับแบบวงในสุดๆ เลยนะ แค่เราเพิ่มคำว่า think long enough เข้าไปเนี่ย จะได้ prompt ที่ดีขึ้นแบบคนละเรื่องเลยครับ คือแค่เติมวลีสั้นๆ แค่นี้เข้าไปตอนเริ่มสั่งงาน เอ ไอ นะ ผลลัพธ์ที่ได้มันจะลึกขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น โอ้โห เปลี่ยนไปแบบเห็นได้ชัดเลย เป็นเทคนิคง่ายๆ ที่ทรงพลังมากครับ มาดูวิธีใช้กันแบบเต็มๆ นะครับ ง่ายมาก มีแค่ ห้า สเต็ป หนึ่ง. เลือกรุ่น เอ ไอ ก่อนเลยครับ เขาแนะนำ จี พี ที ห้า นะครับ จะได้ผลดีสุด สอง. บอกคำขอไปเลยครับ เริ่มด้วย think long enough หรือจะพิมพ์ start ก็ได้ครับ สาม. ใส่รายละเอียดของเราเข้าไปครับ หัวข้ออะไร สาขาอะไร เรียนระดับไหน วิจัยแบบไหน อ้างอิงสไตล์ไหน สี่. Copy prompt ที่ได้มาเลยครับ แล้วก็เอาไปเติมข้อมูลของเราในวงเล็บปีกกา และสุดท้ายข้อ ห้า อันนี้สำคัญมาก ๆ นะ คือต้องตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดอีกที แล้วก็แทนที่ CITATION_NEEDED ด้วยแหล่งข้อมูลจริงของเราครับ แค่นี้เอง
นอกจากการใช้งานพื้นฐานแล้วนะครับ มันยังมีฟีเจอร์ แล้วก็เคล็ดลับพิเศษอีก ที่จะช่วยให้เราดึงประสิทธิภาพของงานวิจัยออกมาได้แบบเต็ม max ไปเลยครับ
ดูภาพนี้แล้วจะเห็นชัดเลยครับว่ามันต่างกันยังไง วิธีเดิมคือ โอ้โห นั่งอยู่หน้ากระดาษเปล่า สับสนกับโครงสร้างไปหมด แต่วิธีใหม่คือ แค่เราใส่รายละเอียดพื้นฐานเข้าไป ปึ้ง ได้ Prompt Book มาทั้งเล่มเลยทำให้เราเอาเวลาไปโฟกัสกับการปรับปรุงเนื้อหาให้มันดีขึ้นได้เต็มที่ มันเปลี่ยนวิธีการทำงานไปเลยจริง ๆ ครับ แล้วข้อมูลอะไรบ้างที่เราควรจะใส่ให้ เอ ไอ หลักการง่าย ๆ เลยครับ ยิ่งเราให้ข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงมากเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะยิ่งตรงใจเรามากขึ้นเท่านั้น อย่างในตารางนี้เลยครับ บอกไปเลยว่า หัวข้อวิจัยคืออะไร สาขาไหน เรียนปริญญาอะไรอยู่ ใช้วิธีวิจัยแบบไหน แล้วก็สไตล์การอ้างอิงเป็นแบบไหน พวกนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญเลย มาถึงเคล็ดลับพิเศษสู่ความสำเร็จกันบ้าง อันนี้จดไว้ได้เลยนะ ถ้าอยากได้อ้างอิงเป๊ะๆนะครับ ให้สั่ง เอ ไอ ไปเลยว่า ขอแบบมี DOI ด้วย แล้วก็ถ้าหาแหล่งข้อมูลไม่ได้จริง ๆ ก็สั่งให้มันใช้ CITATION_NEEDED ไปเลย ชัดเจนดี อยากได้เนื้อหาแบบลึกๆ ละเอียดๆ ก็ระบุไปเลยครับว่าขอโหมดขยายความ แล้วก็ข้อสุดท้าย อันนี้สำคัญมาก เซฟ prompt ทั้งหมดที่เราสร้างเก็บไว้ในไฟล์ด้วยนะครับ มันจะหยิบมาใช้ซ้ำได้ง่ายมากๆ เอาละครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วสำหรับคนที่รู้สึกว่า เฮ้ย เครื่องมือนี้น่าสนใจ มันน่าจะตอบโจทย์เราเลย มาดูกันต่อเลยครับ ว่าจะเริ่มต้นใช้งานได้อย่างไร และแน่นอนครับ มีข้อเสนอพิเศษมาฝากกันด้วย แต่ต้องรีบหน่อยนะ เพราะว่าเขามีให้แค่ ยี่สิบ ท่านแรกเท่านั้นครับ ถือเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยสำหรับใครที่กำลังหาตัวช่วยดีๆ แบบนี้อยู่ สำหรับราคาพิเศษช่วงเปิดตัวนะครับ เฉพาะเครื่องมือ GPT ตัวนี้อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ หรือถ้าใครสนใจเครื่องมืออื่น ๆ ของเขาด้วยเนี่ย เขาก็มีเป็นแพ็กเกจพิเศษมาให้เหมือนกันครับ มีตั้งแต่แพ็คสามแพ็คห้าแต่ที่เขาบอกว่าขายดีที่สุดเลยเนี่ยนะ ก็คือตัวแพ็คหกครับ ราคา พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มมาก แล้วจะสั่งซื้อยังไง ง่ายมากครับ แค่ สอง ขั้นตอน หนึ่ง. ติดต่อเข้าไปเลยครับ ไม่ว่าจะทาง Inbox หรือว่า ไลน์ ของ GRAD Passion สอง. พิมพ์ข้อความส่งไปหาเขาว่า Prompt Book Blueprint GPT แค่นี้เลยครับ เดี๋ยวเขาจะให้รายละเอียดมาเอง สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดนะครับว่า ผู้ช่วย เอ ไอ คนเก่งคนนี้ อาจจะเป็นกุญแจสำคัญดอกสุดท้าย ที่จะทำให้งานเขียนที่ค้างคามานาน เสร็จสมบูรณ์สักทีก็เป็นได้นะครับ